ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม โรบล็อก map ต่อสู้นั่นเอง ที่ผมเรียกว่า map ต่อสู้คือผมจำชื่อภาษาอังกฤษมันไม่ได้นะฮะ แต่ที่รู้คือ map นี้ดังมาสมควรเลยนะฮะ ซึ่งว่า map นี้ผมขอตั้งชื่อให้เลยว่ามันเนี่ยเป็น map ที่ระบายความสุขเพิ่มความเครียด แทนที่ทุกคนจะมาระบายความเครียดกับการต่อสู้อย่างเมามันของเกมนี้ใช่ไหมแต่คุณต้องกลับมาเครียดกับเกมนี้อีกเพราะว่าเกมนี้มันมีระบบการต่อสู้ที่สมจริงมากๆเลยนะฮะ ซึ่งว่าเวลาโดนฟันแขนแขนเราก็จะหลุดเลยเว้ย แต่ก็ไม่ได้แบบ ฟันแขนเป๊ะๆแล้วจะหลุดนะ มันจะเป็นบางครั้งบางคราวเว้ย โอเค งั้นเรามาอธิบายอาวุธของเกมนี้กันว่าอาวุธของเกมนี้มีแนวไหนอะไรยังไงบ้าง เกมนี้มันก็จะมีอาวุธหลากหลายรูปแบบ เช่นอาวุธโจมตีไกล แล้วก็อาวุธระยะประชิด อาวุธระยะไกล อาวุธระยะกลาง แล้วก็พวกสนับอะไรอย่างนี้นะฮะ รวมถึงขวานและทวนด้วย และเกมนี้ยังมีแบบ feature เสริมอย่างเช่น พวกปืนใหญ่ที่ฮิวเลือด เป่าแตรเรียกก้อนหินมันตกใส่หัวศัตรูอันนี้โกงน่าดูนะ แต่กว่าผมจะเก็บได้นี่คือโดนคนอื่นแย่งหมดแล้วล่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ดูซิผมจะใช้อาวุธอะไร แต่อาวุธโปรดของผมก็จะเป็นดาบนี้นะฮะ ดาบนี้ฟันเร็วแล้วก็แรงพอสมควรด้วยนะ ซึ่งว่าตอนแรกผมก็อยากใช้คาตานะนะ แต่มันเบาอ่ะ เพราะฉะนั้นผมใช้อาวุธนี้แทน อาวุธเนี่ยโหดพอสมควรเลยนะฮะ วันนี้ผมก็จะใช้ประมาณสักอาวุธ 4 ยุคนะฮะ ใช้ของ4ยุคเลย อุ้ยตรงนั้นอยู่กันเป็นกลุ่มอย่างสงบสุข รับไม่ได้ ไม่ชอบความสงบสุขในเกมนี้ เกมนี้ไม่คำว่าสงบสุข เกมนี้ไม่แต่คำว่าสงครามในการต่อสู้ยังไงล่ะ อยากมาใช้ชีวิตสงบสุขในแมปนี้นะเว้ยไอ้พวกคนมีความสุข อ้าวกูขอโทษกูขอโทษเพื่อน ขอโทษเพื่อน ขอโทษ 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 จะไปไหนจ๊ะ เอาระเบิดไปกินนี่ฮะ นี่คือระเบิดของเกมนี้ประสิทธิภาพสูงมาก ดูตายเลย ลูกเดียวคือแน่นอนตายแน่นอน ถ้าโดนแบบเต็มตัวนะฮะ แต่ถ้าโดนแบบเฉียดๆก็จะลดเล็กๆน้อยๆ แต่ผมบอกเลยเกมนี้สำหรับผมไม่มีคำว่าสงบสุข ใครจะมาเป็นพวกผมผมไม่ยอมฮะ ผมจะฆ่าทุกคนที่ขวางหน้า แบบ ถ้าเขียนว่าทีมใส่หน้าเนี่ยผมจะฟันเลยเว้ยแบบ ฟันจนตายอ่ะ ไม่ก็ ปาดปาด เข้ามาสิจ๊ะ โอ้โหตีไม่โดนเลย โอ้โหเปิดโล่แล้วป๊าบป๊าบเรียบร้อย ซึ่งว่าเกมนี้เวลาเปิดโล่เนี่ยคือการกดตัว F นะฮะ เวลาศัตรูตีโดนเราเนี่ย มันก็ทำการติดสตันนะฮะ เดี๋ยวผมลองให้ดูสักตัวหนึ่ง แต่ซึ่งว่าผมจะกดทันหรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ย มาให้ลองซะดีๆ มา come on baby come on come on come on ไอ้เชี่ยนี่ธนูมึงคิดว่าเจ๋งมึงยิงจากกูตั้งไกลแล้วก็เห็นหลายนัดแล้วมึงจะเห็นหลายนัดแล้ว ตายไปซะเตะหน้าโยกเลย เดี๋ยวผมลองตัวนี้ให้ดูนะฮะ มา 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 come on come on ปั๊บ ตั้งใจเปิดโลกเหมือนกันเอาคนไทยอยู่คนไทยอย่างเงี้ยต้องจะบอกว่ามาสักตั้งมาคนไทยอยากฆ่าคนไทยมานานละมาเลยมาเลยโอ้โหตัวธนูด้านบนก็ฮะมึงคิดว่าเจ๋งเหรอฮะ อย่ามาซุ่มยิงแถวนี้อย่ามาซุ่มยิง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 จะไปไหนอย่าคิดว่าหนีจากกูแล้วจะรอดจากกูนะ หืมหืมหืมอย่างนี้ฆ่ายันในน้ำตามฆ่าทุกที่เลยมันอาจยิงธนูใส่ผมหลายนัดแล้วโอเคเรามาต่อเรื่องโลกอะไรดีกว่า มาเข้ามาตีอะไรเงี้ยเข้ามาตีโอ้โหโดนซีโฟอัดหน้าล่วงเลย บอกว่าอย่าใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไง อิสมาเซนฟันแม่ง ฟันแม่งฟันแม่ง ตีตี เฮ้ยโอ้โหเล่นตีกระบาลแยกเลยกูโอ้ตัวนี้น่าลองโล่มาลองโล่ซะดีๆ <laughs> อะไรนะชื่อเคียวสุเกะว่าในดาบพิฆาตอสูรน่ะ อย่ามาขัดขวางอย่ามาขัดขวางการลองโล่ของฉันไอชุดสูทไม่ใช่ชุดสูทเลยเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายเตะซ้ำ มามามา come on come on come on เฮ้ยเชี่ยมันไม่ยอมโจมตีผมอะ มันมีคำว่าสงบสุขในเกมนี้เข้ามาตีกับฉันซะดีๆนะเจ้าหมูป่าน้อยอ๋อมันไม่ได้จะตีผมมันจะยิงปืนใหญ่ใส่หน้าผมนี่คือปืนใหญ่ของเกมนี้นะฮะถ้าโดนเฉียดๆนี่คือตายเลยนะ ไอ้เชี่ยนี่ก็เครียดแค้นเครียดแค้น โอ้แขนขาดเลยทีเดียวนี่ฮะคือสิ่งที่ผมบอกว่าเกมนี้มันสามารถทำให้แขนขาดได้แต่ก็ไม่ได้ทำง่ายอะไรขนาดนั้นนะฮะมันต้องบางครั้งบางคราวถึงจะทำได้ ผมต้องลองโล่ให้ได้วันนี้ผมต้องลองโล่ให้ได้ <coughs> เฮ้ยเชนี่เชนี่นี่พิมพ์แท้งนี่คนไทยแน่นอนมึงพิมพ์แท้งมามามา come on come on come on เฮ้ยโอ้ย ขอทีนึงขอทีนึง โอ้มันรู้จังหวะนะฮะว่าผมจะเปิดโล่มันเลยม้วนไปด้านหลังเลย มาจีจีโอ้โหเหยียดหยามเหยียดหยาม1-0โอ้แต่ผมเป็นคนไม่จองเวรจองกรรมใครนะครับเพราะฉะนั้นผมจะฆ่ามัน มา1-0 1-0 1-0 1-0มาเลย1-0คิดว่าเจ๋งเหรอ โอ้เชี่ยมันรอจังหวะอ้าวไอ้ที่นี่มาขัดขวาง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 กันต่อสู้ผมได้ยังไง เฮ้ยเฮ้ย ขอ stun ขอให้ stun สักครั้งหนึ่ง last shot นี่นะโยโมโห นี่โอ้ มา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  นี่ฮะ stun มันขึ้นดาวรอบหัวอย่างนี้เราก็ถือจังหวะฟันมันเลยนะฮะโอ้นี่ไงผมก็โดน stun เช่นกัน มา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  มามา โอ้กดโล่ไม่ทัน มาผมจะสู้เจ้าตัวนี้จนกว่าผมจะตายนะฮะผมจะได้เปลี่ยนอาวุธสักที แต่ผมจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีให้มันฆ่าฟรีเด็ดขาดฮือ โอ้โหเยตายสมเกียรติละกระบาลแยกเลย <coughs> อาวุธต่อไปที่ผมจะใช้คือ crossbow นะฮะ crossbow นี่คือแบบยิงระยะไกลการ reload ช้ามากเลยนะฮะแต่ก็รุนแรงพอสมควรถ้ายิงโดนตัวนะพวกที่ใช้อาวุธโจมตีระยะไกลเนี่ยเราต้องไปอยู่ที่สูงๆนะฮะแล้วอยู่ที่ ห่างๆจากผู้คนพอสมควรนะเพื่อในการลอบเร้นในการยิงไง กว่าผมจะยิงโดนก็นานพอสมควรเลยนะฮะ นั่นไงเป็นมิตรใช้ชีวิตอย่างสมสุขใช่ไหมนี่เต็มหน้าเลยนี่ฮะ1 kill ละเวลาเรายิงโดนมันที่หัวมันจะโยงนะฮะ นี่2 kill โยก2หัวเลย นี่โอ้มันขึ้นมาตามผมแล้วมันขึ้นมาตามผมแล้ว ฆ่าตัวตาย เรียบร้อยไอตัวที่ผมยิงมันเมื่อกี้แน่นอนเลยมันมาตามฆ่าผมแล้ว อย่าตามกูมาอย่าตามกูมาอย่าตามกูโอ้โหหัวหลุดออกจากบ่าเลยเหรอ หัวจ๋าตัวลาจรมันไม่ใช่ดิต้องพูดว่า ตัวจ๋าหัวลาก่อนดิโอเคแล้วอาวุธอย่างสุดท้ายที่ผมจะใช้นี่คือ เป็นอาวุธที่ สุดพิเศษของผมเลยนั่นก็คือ มีดนักจ้วงของผมไอ้มีดนี้คือโคตรโกงเลยนะฮะถ้าคุณใช้เป็นอ่ะมันแบบมันจะแทงเร็วมากเลยแบบนี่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 แถมเวลาคุณแทงคนไปเรื่อยๆเนี่ยคนคนนั้นแม่งจะติดสถานะเลือดไหลเว้ยซึ่งว่าสถานะเลือดไหลของเกมนี่คือแบบ <laughs> ย่ำแย่มากๆคือมันจะไหลแบบยาวๆเลยประมาณสักเกือบครึ่งหลอดได้ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูความรัวของมีดนี้ความรัวนี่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 แทงแทงจ้ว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 งนี่เปิดโลกจ้วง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 จนตายนี่จ้วงจ้วงจ้วง เรียบร้อยนี่มันติดเลือดไหลจนตายเลยครับทุกคนเรียบร้อยแม้กระทั่งผมตายไปแล้วสุดท้ายผมก็ได้อีก1คิว สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนผมแค่จะมาแนะนำแมปนี้เฉยๆว่ามันเป็นอะไรยังไงซึ่งว่าผมจะขอสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะฮะซึ่งว่าแบบนี้มันก็จะเกี่ยวกับการต่อสู้ล้วนๆเลยเว้ยซึ่งว่าอาวุธหลักๆของเกมนี้ก็จะมีอาวุธประชิดอาวุธระยะกลางอาวุธระยะที่ประชิดมากๆอย่างเช่นมีดนักจ้วงผมนั่นเอง แล้วก็จะมีระเบิดในการที่แบบเป็น object พิเศษในการฆ่าศัตรูนะฮะมีทั้งระเบิดธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ดู โอ้โหกูจะปิดคลิปแล้วมึงจะตามมาฆ่ากูอีกนี่แล้วก็ระเบิดไฟระเบิดไฟชื่อ fireball นี่แล้วอย่างสุดท้ายคือไม่อย่างสุดท้ายดิอย่างเกือบสุดท้ายคือ trap นะฮะ แป๊บนึงแล้วอย่างสุดท้ายของเกมนี้อันนี้คือทีเด็ดเลยคือ C4 เว้ย C4 ของเกมนี้แม่งโคตรแรง เดี๋ยวผมเหยียบระเบิดตัวเองให้ดูว่าอานุภาพมันแรงสูงแค่ไหน นี่อานุภาพคือแบบทำให้หัวแขนขาผมหายได้เลยนะฮะถ้าแบบคนอยู่ในรัศมีของ C4 นี่คือหายหมดเลยนะฮะแต่แบบต้องมาอยู่ใกล้ๆเท่านั้นนะถ้าอยู่ไกลๆมันก็จะโดนนิดหน่อยไง โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะผมแค่มาลองแมปนี้ให้ดูเฉยโอเควันนี้ก็ไปละลาก่อนจ้า ผมว่าจากเกม 7 Days to Die หลายทียังไม่ได้อ่านเลยเนี่ย